นั้น สมาหิตาติ จงมีจิตตั้งมั่นตั้งใจฟังธรรมอันนั้น เออ มันก็ดี บอกว่าเวลาจะไปเทศอันไหนก็เปลี่ยนใส่ตรงนั้น กเทสามิตรงนั้นข้างหน้า ดังนั้นวันนี้จะเทศเรื่องสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเนืองๆ ทำไมต้องพิจารณาด้วย คือสิ่งต่อไปนี้เนี่ยพระเจ้าท่านท่านจัดอยู่ในจัดตัดไว้ในปัญจกนิบาต อังคุตตรนิกาย ในพระไตรปิฎกเลยนะ คือธรรมะของพระองค์เนี่ย ถ้าถ้าพระองค์บอกว่าให้พิจารณา แสดงว่ามันต้องเกิดประโยชน์แล้ว อันไหนที่ทำแล้วไม่เกิดประโยชน์พระองค์จะไม่ได้ตรัสเอาไว้หรอก อย่างเช่นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณามีอยู่ห้าประการ เราหนีแก่ไม่ได้ เราหนีไข้ไม่พ้น ทุกคนจะต้องตายต้องไกลจากของรักต้องยึดหลักกรรม นี่ห้าประการ นี่เรามาดูทั้งห้าประการนี่ถ้าเราพิจารณาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หนึ่ง เราจะเป็นคนไม่ประมาทในชีวิต อย่างเช่นเราก็ไม่ได้ไปยืนยงไม่เป็นคนอยู่ยงคงกระพันก็คือเป็นอมตะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา เราโอ้เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเราต้องรีบละ รีบสร้างเนื้อสร้างตัวรีบทำคุณงามความดี จะมัวเล่นอย่างนี้ก็ไม่ได้ เราหนีไข้ไม่พ้นเราก็จะได้ระมัดระวังตัวเราเอง เอ๊ะทำยังไงจึงจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มาก จะต้องไม่ไม่ต้องป่วยเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ทุกคนจะต้องตาย เอาตายแล้วนี่เออเราจะต้องตาย เราไม่สามารถจะอยู่ค้ำฟ้าได้ ตายแล้วนี่ เออตายแล้วเราไปไหน วันงานนี่คนมาร่วมงานเยอะขนาดไหน เราไปงานศพหลายงานก็มาทบพิจารณาตัวเอง ถ้าวันเราตายไปเอามีคนมาไม่มาก มันก็บางทีขายหน้าเหมือนกันนะ ขายหน้าเจ้าภาพโยม แล้วทำไงดี เออเราก็ต้องเป็นผู้ที่โอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ทุกคนเสมอต้นเสมอปลาย ต้องทำตัวให้เป็นที่รัก เราสังคหวัตถุสี ต้องไกลจากของรัก เอาเวลาเรามีการพลัดพรากจากกัน จะได้ไม่ตีอกชกตัวเพกหัวร่ำให้ เวลาลูกหลานจากเราไป เราจากลูกหลานเราจะได้ทำใจได้ แล้วก็ต้องไกลจากของรัก เราก็จะได้รู้ว่าโอ้หลักกรรมเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่อ่ะก็ดูข้อแรกหนึ่งเราหนีแก่ไม่ได้โยม คำว่าแก่ในที่นี้นี่ สังเกตได้อย่างไร บางคนนี่อายุมากแต่ไม่คิดว่าตัวเองแก่นะ ยังคิดว่าสาวยังหนุ่มอยู่นะ บางคนเจ็ดหกสิบปีเนี่ยยังคิดว่าตัวเองหนุ่ม เขาบอกว่าสังเกตดูว่าคนเราเนี่ยจะแก่เนี่ย สังเกตไม่ยากโยม ให้ดูอยู่ว่ามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเราไหม ถ้าเกิดขึ้นแสดงว่าเราแก่อยู่ โยมเนี่ยพิสูจน์ได้เลย หนึ่งชอบของขม ชมเด็กสวยช่วยศาสนา บ้าของเก่าเล่าความหลัง นี่ถือว่าแก่นะ ชอบของขมยังไง ของขมนี่จะมีเสียงขม มีสีขมก็มี มีเนื้อหาขมก็มี อย่างเช่นเสียงขมก็คือเสียงที่เป็นธรรมงธรรมะเนี่ย นี่คือเสียงที่มันขม ชอบของขม ถ้าไม่ขมเอาเสียงเพลงวัยรุ่นเนี่ย นี่คือเสียงที่มันไม่ขม ถามว่าโยมเนี่ยชอบ ไอ้วัยรุ่นมาเปิดเพลง เอาจุ๊กเจ๊งเจ๊งเต้น เราชอบไหม โยมทั้งนั้นอาตมาเชื่อว่าไม่ชอบแล้ว แสดงว่าโยมแก่แล้วโยม นั่นแก่นี่ชัดเจนนะ บางคนโอ้ฟังธรรมะดี นอนฟังอาจารย์ยอด โอ้มันสุขมีความสุขเหลือเกิน ฟังเทศอาจารย์สมิงเนี่ยมีความสุข แสดงว่าโยมแก่ นี่คือของขม ชม เอ่อ ชอบของขม อ่ะทีนี้เสื้อผ้าขมล่ะ เสื้อผ้าขมเสื้อผ้าธรรมดาไม่ต้องไปเน้นสีสันมาก จีวรพระเนี่ย เสื้อสีขาวของโยมที่นั่งอยู่เนี่ย นี่คือขม ถ้ามันไม่ขม เอาก็เวทีหมอลำนะโยมไม่ขมนะ สดใส โอสีนั่นสีนี่ เราบางคนไปยืนเนี่ยระเวียนตาเนี่ยเป็นลมได้เลยนะโยม ใช่ไหม นี่คือสีมัน มันไม่ขม สีไม่ สีที่ขมคือสีธรรมดา ไม่ต้องไปฉูดฉาดมาก อ่ะแม่เอาชุด โอ้ย มันเอาไม่ได้อายเขาเนี่ย ชุดนี้สีมันดูสิเนี่ยฉูดฉาดเหลือเกิน แม่ไม่ใช่หมอลำซิ่งจะใส่สีนี่ เอาสีธรรมดานี่แหละ อ่ะ นี่คือสี ต่อไปก็ เกี่ยวกับเสียง หรือว่า เสียงก็อย่างเช่นเสียงแบบเอามาเอาเนื้อหาสาระ อย่างเช่น เสียง เนื้อหาสาระที่เป็นหลักธรรมนั่นเอง ไม่ใช่เนื้อหาสาระที่มันไม่เกิดประโยชน์ขึ้นมา เป็นพวกการ์ตูนการ์ตูนอย่างนี้แล้วก็ไม่ชอบ นี่คือ ของผม ชมเด็กสวย มองคนอายุ สามสิบ ปี เออ ยังสวยน่ารัก มองเขาเป็นสาว ตอนเราเป็นเด็ก ยี่สิบ สิบห้า สิบหก ปี มองคน สามสิบ แก่ แต่ถ้าเราอายุสัก สี่สิบ ห้าสิบ มองคน สามสิบ นี่ เป็นเด็กเป็นสาวนี่ถือว่าเราแก่ เห็นไหมโยม มองคน สามสิบ ปีนี่ยังเด็กเลยเนาะ แต่ตอนเราเป็น สิบห้า ปี โอ้ ทำไมเขาแก่นะ สามสิบ ปี เนี่ย ชมเด็กสวยช่วยศาสนาชอบเข้าวัดเข้าวา อ้าวไปวันนี้งานศพหลวงพ่อพระครูไป ไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันไปช่วยงานไปล้างจาน อ่าเนี่ยคือช่วยศาสนาบ้าของเก่า พระเครื่องบ้าง นาฬิกาโบราณบ้างมีสะสม แล้วก็เล่าความหลัง เพราะว่าคนที่อายุมากเนี่ยมองไปข้างหน้าก็หมดหวัง มองไปข้างหลังนี่ก็ว้าเหว ใครที่ชอบพูดว่าเออสมัยแม่เป็นสาวแม่ไม่ได้สบายอย่างนี้นู่นไปหาบน้ำตีสามตีสี่ไปรอน้ำอยู่ น้ำบ่อน้ำน้ำบ่อที่เราขุดดินมา ภาษาเราเรียกว่าน้ำสร้างเนาะใช่ไหม นี่ก็คือเราแก่แล้วนี่คือ ทีนี้เมื่อรู้ว่าเราเนี่ย แก่เราหนีแก่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าชีวิตของเรามันมีเกิดขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่ในท่ามกลางแตกสลายในที่สุดดวงตาเคยกลมคมวาวยังกลายกลับมาขาวเป็นเอ่อกลับมาขาวเป็นฟางฝ้า ฟันเคยเรียบเป็นระเบียบมุกดายังกลับมาเหลือแต่เหงือกแดงๆเส้นผมที่เคยดกดำเป็นมันขลับยังกลายกลับมาขาวราวกับแป้ง ผิวพรรณเคยเต่งตึงประหนึ่งผิวแตงก็กลับมายานตองแตงห้อยตรงเต่งนี่คือความแก่อยู่ สิบปีอาบน้ำไม่หนาวสามปีจีบสาวไม่เบื่อสามสิบปีไปนาตื่นก่อนไก่สี่สิบปีไปไร่มาทอดขาห้าสิบปีไปนามาทอดมือหกสิบปีเป่าขลุ่ยไม่ดัง เจ็ดสิบปีเนื้อหนังตกโลกแปดสิบปีหนักหน่วงมาหูเก้าสิบปีลูกหลานดูเราให้ร้อยปีไพ่ประทานไม่เหลือได้นี่คือความแก่ มันแก่เนี่ย มันแก่ตั้งไม่ใช่ว่าแก่ตอนผมหงอกมันแก่ตั้งแต่ยังไม่เกิดนะ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ท่านได้กล่าวไว้คนเราแก่ตั้งแต่อยู่ในท้อง ท่านอุปมาว่ามีผู้หญิงท้องสองคนมาเจอกัน คนหนึ่งสี่เดือนคนหนึ่งสองเดือน ไอ้คนสี่เดือนบอกว่าเออของฉันแก่กว่าเธอสองเดือนมันแก่ตั้งแต่ยังไม่อยู่ในท้อง แก่วันแก่เดือนแก่ปีอันนี้ก็คือเมื่อรู้ว่าเราหนีแก่ไม่ได้ทำไงดี จึงจะแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพ บางคนก็บอกโอ้อาจารย์แก่เนี่ยไม่อย่าไป อาตมาเคยบรรยายให้คนสูงอายุฟัง มันถ้าตั้งข้อเขาว่าแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพก็ไม่เอางั้น ฉันไม่ชอบคำว่าแก่เอ้า แล้วจะเอาอะไรเอาสูงวัยอย่างมีค่าเออสูงวัยมันไม่แก่ใช่ไหม เอาสูงวัยก็ได้งั้น ดังนั้นนี่ ถ้าจะทำยังไงจึงแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพมันจึงแก่แล้วมันไม่ใช่แก่เลย มันเป็นแก่อุดรหรือแก่หนองคายก็แล้วแต่จะไปแก่เลย แก่อย่างมีคุณภาพคือแก่เมตตาการุณมีคุณหนัก แก่มีหลักศักดิ์ศรีเพราะมีศีลแก่เอื้อเฟื้อเจือจนคุณอาจินแก่หากินสินทรัพย์รับอนันต์แก่ภาคเพียรเรียนดียิ่งมีชื่อ แก่สัตย์ซื่อแก่ทางสังแก่สัตย์ซื่อแก่สร้างทางสุขสันต์แก่เสริมศักดิ์รักสกุลคุณอนันต์ แก่ป้องกันเอกราชชาติเจริญนี่คือแก่ดีนะโยมนะ แก่เมตตาการุณมีคุณหนักมีเมตตามันอย่างหลวงพ่อเราเนี่ยแหละมีเมตตา มีความกรุณา แก่มีหลักศักดิ์ศรีเพราะมีศีลนะแก่โดยโดยมีศีลศีลนี่สำคัญนะ ศีลส่งทำให้สูงขออธิบายเพิ่มเติมมันสูงจริงๆเลย ท่านทั้งหลายถ้าท่านได้ศึกษาเรื่องเรื่องสักกะเรื่องพระอินทร์ พระอินทร์มีเมียสี่คนนะสมัยเป็นโยมเนี่ย สุธรรมาสุนันทาสุจิตาสุชาดา สุนันสุนันทาสุธรรมา สุจิตสุจิตาเนี่ยทั้งสามนี่ ทำบุญกุศล เพราะทั้งสามนี่มีความเชื่อว่าบุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างราคีปลอดโพยภัยบุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาให้สุขใส แม้นชีพรับดับร่วงไปบุญส่งให้ได้พบสุขดีแต่นางสุชาดาเนี่ยคนสุดท้องไม่ยอมทำคิดว่าสามีทำภรรยาก็ได้ ภรรยาทำสามีก็ได้ พอทั้งหมดได้ตายไป เอ่อมัคคะมานพคือสามีเนี่ยไปเป็นพระอินทร์ชื่อว่าท้าวสักกะ ส่วนสุนัมสุธรรมาสุนันทาสุจิตาก็ไปเป็นนางฟ้ากันหมดเลย แต่สุชาดาที่ไม่เคยทำไปเป็นนกกระยางเลย วันดีคืนดีพระอินทร์ก็เอ๊ะ ภรรยาเราเนี่ยไปเกิดตรงไหนบ้าง เห็นนางสุนันทาสุจิตตาสุธรรมา ไปเกิดเป็นนางฟ้าแต่หายคนหนึ่งคือหายนางสุชาดาเอ๊ะสุชาดาไปอยู่ไหนเนี่ย โอ้ไปเป็นนกกระยางหากินที่ซอกเขา อยู่ข้างแม่น้ำอยากจะช่วยภรรยา แต่การจะช่วยผมก็ต้องโอ้ต้องให้ภรรยารักษาศีล จึงจะไปเป็นนางฟ้าได้ลงมาเลย ลงมาถึงก็ แต่งเป็นชุดพระอินทร์มานะมาพระอินทร์มา กระแอนก่อนไอ้ ตัวนกกระยางเห็นเขาเอาใครก็สามีเธอไงฉันเป็นมัคคะ